เดือดแล้วจ้า มา ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสเลย น้ำมะขามเปียกใส่หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป
เครื่องปรุงของเราก็ง่ายๆนะแม่หมูนะ
ง่ายๆไม่เรื่องเยอะ
มีส้มมะขามเปียก มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาล มะพร้าว
ให้มันออก
มีผงปรุงรส
เปรี้ยวนิดหวานหน่อยเค็มตามอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แม่หมูคิทเช่นจะพาเพื่อนๆนะครับมา รับชมวิธีการทำเมนูเห็ดโคนต้มกะทินะครับ อันนี้ก็คือเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนั่นเอง ที่ว่าเราล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชีต้นหอม ข่านะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด พริกจินดา กะปิ แล้วก็หอมแดงครับ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆเครื่องต้มยำนะครับ อันนี้ก็เป็นกะทิ น้ำมะขามเปียก อันนี้ก็จะเป็น น้ำตาลมะพร้าวกับ ผงปรุงรสน้ำปลา เมนูนี้ใส่ ปลาสลิดด้วยนะครับ แกะเอาแต่เนื้อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำกับแม่หมูคิทเช่นกันเลยครับ
ใส่กะทิลงไปก่อน
กะทิกะทิ เป็นเมนู
จะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันเกินไป
ที่แม่หมูนึกอยากขึ้นมาอีกหนึ่งเมนู
นึกอยากอีกแล้ววะ
เห็ดโคน
นึกอยากอีกแล้วติ
เห็ดโคนต้มกะทิ
เพราะว่าเห็ดโคนน่ะน้ำที่เราต้มเอาไว้อะนะ น้ำหวานมันมีอยู่แล้วไง
นัวนัว
น้ำนัวน้ำหวานมันมีอยู่แล้วเราก็เลยไม่อยากใส่กะทิเยอะ
ใช่ใช่ เห็ดโคนต้มกะทิใส่ปลาสลิดใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยนะ
ใช่อันนี้เราต้องใส่เครื่องต้มยำลงไปเลย
มันก็เหมือนต้มยำมาแหละคล้ายๆต้มข่าไก่เหมือนกันนะแม่หมูนะ
กะปิด้วย เครื่องปรุงมันก็จะคล้ายๆต้มข่าไก่
ใช่ใช่
เพราะมันเกี่ยวกับกะทิ
ก็มีหอมแดง มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูด แล้วก็มีกะปิ จะได้ความหอมของกะปิด้วยนะแม่หมูเนาะ
ร้อน
เดี๋ยวรอเขาเดือด แล้วเราค่อยมา
ใส่ปลา
สู่ขั้นตอนต่อไป
ใส่
ใส่ปลาใส่เห็ด
แล้วค่อยมาปรุงรสชาติ
โอเค
หม้อเดือดแล้วจ้า ใส่ปลาลงไปเลย
กะทิของเราเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อปลาสลิดที่เราแกะไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดโคนหรือว่าเห็ดปลวกนั่นเอง ใส่ลงไปเลย
อันหนูเรียกเห็ดปลวก เห็ดปลวก
ภาคกลางเรียกเห็ดโคน
วันนี้หนูคุยกับพ่อหนูก็บอกเห็ดปลวกเห็ดปลวกอย่างนี้แหละพ่อก็บอกเห็ดอะไรนะ
เห็ดโคน
มันก็จะเรียกเห็ดโคน จะให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยมาปรุง เดือดแล้วจ้า ใส่น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสเลย น้ำมะขามเปียกใส่หน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวไป ถ้าไม่พอเราก็จะใส่เพิ่ม อ่ะพอกระเทิน พอกระเทิน
เครื่องปรุงของเราก็ง่ายๆนะแม่หมูนะ
ง่ายๆ
มีส้มมะขามเปียก มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าว
ให้มันออก
ผงปรุงรส
ให้มันออกเปรี้ยวนิดหวานหน่อยเค็มตามอะไรอย่างเงี้ย เปรี้ยวนิด
เดี๋ยวชิมรสดู ขาดเหลืออะไรเราก็จะได้เติมก็ได้
ที่หลี
หรือถ้าพอดีเป๊ะแล้วก็พอดีไป
เพราะว่าไม่ต้องต้มนานเพราะปลา
ปลาเป็นปลาสลิดที่เราซื้อแบบทอดมาแล้ว
แล้วก็เห็ดโคนแล้วก็ต้มเอาไว้แล้ว
ใช่ใช่ง่ายมากเลยเมนูเนี้ยแม่หมู
นะบอกละ
เป๊ะแล้วนะ
เป๊ะ เป๊ะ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 
ใส่ต้นหอมผักชีปิดท้าย แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
อร่อยสมอยาก
กับเมนู
อันนี้มันเป็นเมนูที่แม่หมูดัดแปลงแล้วนะคะ
เห็ดปลวกต้มกะทิใส่ปลาสลิดนั่นเอง
ใช่ ปกติเขาจะใส่เห็ดนางฟ้าเนาะเห็ดนางฟ้าใส่ได้เนาะ
อันนี้แม่หมูเอามาดัดแปลงเอา
ใส่เห็ดปลวกเพราะบังเอิญเรามีเห็ดปลวกอยู่ก็เลยใส่
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานความอร่อย
ว้าว
ต้มเสร็จเรียบร้อยเราก็มาตักใส่ชามพร้อมที่จะรับประทานนะแม่หมูนะ
กินข้าวด้วยกันจ้า
เชิญเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันนะครับ กับเมนูในวันนี้ก็คือเห็ดปลวกต้มกะทิ ใส่ปลาสลิดทอด ใครที่มีปลาสลิดแบบยังไม่ทอดอยู่กับบ้านก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแม่หมูนะ
ปลาทูก็น่าจะโอนะพ่อหนูว่านะ มันจะได้ความหอมไปอีกแบบ
ได้
เนาะ
จ้ะ วันนี้นะครับขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของแม่หมูคิทเช่นนะครับยังไงก็ฝากให้กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของแม่หมู วันนี้แม่หมูกับพ่อหมีก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินข้าวก่อน เห็ดปวกส่วนที่เฮาแยก เก็บเอาไว้เฮ็ดเมนูต่อไป การถนอมอาหารเฮานะเฮาสิต้มเอาไว้ซิเกินต้มให้มันสุกเพราะว่าเห็ดปวกเฮาสิเก็บสดๆบ่ได้เด้ อย่ามันสิเป็นน้ำมันสิเป็นน้ำคันเฮาต้มเอาไว้นี่มันสิบ่เสีย เฮาสิต้มเอาไว้ใส่น้ำเกลือต้มเอาไว้ เอาไว้เฮ็ดมื้อหน้าเฮ็ดเมนูต่อไปจั่งซี้ได้
ก็คืออยู่ได้เป็นปีแน่นอนใช่ไหมแม่หมู
อยู่ได้เป็นปีแต่ว่ามันสิเหนียวเอาไว้โดนแล้วมันก็เหนียวมันสิเสียรสชาติ
ถึงไหม
อันนี้เฮาสิเอาไว้บ่ฮอดปี <laughs> อาทิตย์หน้าเฮาก็สิเอามาไว้เฮ็ดกินแล้ว
คือพูดง่ายๆถ้าเราดันไป เก็บโดยที่แม่มาต้มก่อนเนี่ย
บ่ได้บ่ได้ มันสิบูด
จับใส่ช่องฟิตเลยเสียแน่นอน
มันสิเหนียวแล้วก็กลิ่นมันสิเปลี่ยนเลยมันสิบ่หอม
กลิ่นจะไม่ใช่ใช่ไหม
แม่นกลิ่นมันสิบ่หอมคันเฮาต้มเอาไว้นี่กลิ่นมันยังคงความหวานแล้วก็กลิ่นหอมแซ่บคือเก่าเอามาเฮ็ดเมนูใดก็แซ่บคือเก่า เราต้องต้มให้มันเดือดให้มันเดือดบ่ได้ถึงกับว่าให้มันสุกเด้ให้มันเดือดสักพักหนึ่งสัก50%ที่ลูกเว้าล่ะ
นี่เลย
หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จะ100%ก็สักครึ่งหนึ่ง
โอเค
สัก10%ก็เอาสัก5%เงี้ยสักครึ่งหนึ่งเงี้ย
โอเค
เฮาสิบ่เฮ็ดให้มันสุก
นี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่แม่หมูมีมาฝากเพื่อนๆเนาะ
อันนี้คันเฮาต้มแล้วแล้วเฮาก็สิสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกย้านมันเสียรสชาติ
โอเค
เมนูต่อไปเดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดต้มยำ ต้มยำใส่อิหยังดีป่ะใส่ปลาปะ ปลา
ปลาพงเหรอ แต่ปลาพงได้ไหม
เบื่อ
ปลาเก๋า
เก๋าก็ไม่เหมาะ เอาปลาอีหยัง
ปลาปีก้า
ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวจังทำเบิ่งว่าสิ
เดี๋ยวค่อยคิดนะเดี๋ยวค่อยคิด
ใช่เดี๋ยวว่าเราจะทำเมนูอะไรต่อไป
หรือว่าต้มยำแมว
<laughs> โอเคจ้ะ
โอเค
เดี๋ยวถิ่มไว้มันเดือดจักหน่อยก่อน
จ้ะ